เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เพื่อให้ เส้นใหญ่ของเราเนี่ยคล้ำดำสม่ำเสมอกันนะครับเราก็จะ ใส่ก่อนเลยซีอิ๊วดำอะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะครับก็จะ ช่วยให้เวลาเอาไปผัดเนี่ยเส้นเขาไม่เกาะติดกันนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาว่ามาอย่างนั้นก็ว่าต่อ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับกระเทียมสับ กระเทียมแล้วก็จะผัดให้พอหอมนะครับแล้วก็ตามด้วยกุ้งเลย คะน้า ใส่หมดเลย เสร็จแล้วก็ แหวกกระทะนะครับเติมน้ำมันนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ เดี๋ยวคลึงก่อน ไข่นี้ก็วันนี้ก็ บำรุงนะบำรุงก็2 ฟองเลยเสร็จแล้วก็ตี เกลี่ย ไข่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วก็จะใส่เส้นนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ยี่เลย การปรุงรสเราก็จะซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่เพราะน้ำตาลเนี่ยเราคลุกไปกับ เส้นไปแล้ว ก็ทำแบบนี้นะครับนี่ผัดซีอิ๊วของเราก็เส้นก็ไม่ติดกัน แล้วก็ ไม่ติดกระทะด้วยนะครับเนี่ยครับพลิ้วไหวเหมือนสายลมเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ ไม่ติดกระทะแล้วก็เส้นก็ไม่ติดกันนะครับ จะได้แล้วนะครับก็พอเลยเสร็จแล้วก็ จัดใส่จาน เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับก็ผัดเส้นเขาก็ไม่ติดกันแล้วก็ไม่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ ใส่ คลุกซีอิ๊วก่อนนะครับที่เส้นนะครับเขาก็จะเห็นไข่สีเหลืองๆแบบนี้ง่ายๆนะครับว่า สีของซีอิ๊วก็จะได้ไม่ไปกลบสีไข่ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็จะ รับผิดชอบโดยเด็กหญิงจินนี่นะครับจินนี่ก็ คำแรกก็กุ้งหนึ่งตัวเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องชำแหละเลยนะครับนี่โอ้โห ตุ่มปอกตุ่มคอม ก็จะปรุงเพิ่มกันก็ตามชอบเลยนะครับ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตามชอบเลยนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเฮ้อ กุ้งก็ตัวใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิม หนึ่งตัว แล้วก็ข้าวเอ้ยไม่ใช่ข้าว ผัดซีอิ๊ว ก็เด็กชายโฟตตี้นะครับ อยากจะมีส่วนร่วม ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ถึงลูกใจ โอ้โห